พูดถึงเรื่องธรรมะนะคะ ทุกๆคน เรื่องธรรมะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนในเรื่องของผลที่เกิดจากการกระทำของเรา นั่นเรียกว่ากรรม กรรมเนี่ยมันมีทั้งดีและก็ไม่ดีในสิ่งที่เราทำไว้ ถ้าเราทำดีในวันนี้ ผลมันก็จะแสดงออกมาในวันนี้หรือวันข้างหน้า ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันแสดงออกเสมอ มีกรรมที่เรียกว่ากรรมไม่ดี ส่วนใหญ่คนจะพูดว่าทำกรรมทำกรรม กรรมเนี่ยมันมีดีและไม่ดีนะคะ ถ้าคุณทำกรรมไม่ดีวันนี้ และวันนี้คุณไม่ได้รับผลของกรรม ที่คุณกระทำไม่ดีไว้ในวันนี้ อย่าชะล่าใจ อย่าชะล่าใจหรืออย่าดีใจ อย่าคิดว่าโอ๊ยไม่มีหรอกเนี่ยเห็นไหม ฉันทำต่อให้ฉันทำไม่ดียังไง ฉันซื่อ เอ่อ ฉันไม่ซื่อ ฉันคดโกงยังไง มันก็ไม่ได้แสดงผลของวันนี้ เดี๋ยวนี้นะคะ ยุคนี้ปัจจุบันนี้มีคนมองหาโอกาสในช่องทางหลายๆช่องทางมากมาย จึงเกิดเรื่องของมิจฉาชีพขึ้นมา ทีนี้ที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมิจฉาชีพที่ใช้ช่องทางที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าถูกกฎหมาย แต่ไม่ได้ถูกทั้งหมด เอาเป็นว่าพยายาม ดังข่าวที่เราได้เห็นตามหน้าโทรทัศน์หรือหน้าฟีดหน้าสื่อต่างๆมากมายในปัจจุบันว่าคนมองหาอาชีพมองหาโอกาสในการที่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพ ไม่ได้บอกว่าคนที่คิดค้นระบบขึ้นมาหรือทำธุรกิจขึ้นมาที่จะซื่อทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะคิดอะไรไม่ได้ครบถ้วน ถ้าเป็นในทางโลกเนี่ยคุณอาจจะได้รับผลของมัน ในทางที่คุณคิดว่าโอ๊ยลงทุนแล้วทำแบบนี้แล้วได้เงินร่ำรวยมีเงินมีทองมีทรัพย์มีบ้านมีรถหรูเยอะแยะมากมาย แต่คุณเชื่อไหมคะ ถ้าในเรื่องของกรรม ในเรื่องคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันละเอียดไปกว่านั้นค่ะ มาแล้วคุณจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ได้รับผล ฉันก็มีความสุข ฉันก็เสพสุขทุกวันนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย นี่คือความเชื่อของดิฉันคนเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันพบ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัว หรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ย พบว่าผลของกรรม คือผลของการกระทำของเราในวันนี้ มันส่งผลเสมอ มันได้รับเสมอ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว และสิ่งหนึ่งที่ดิฉันมีความเชื่อก็คือ วันที่กรรมมันแสดงผล มันซื่อสัตย์มาก แล้วมันทำงานของมันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ขาดตกบกพร่องเลย และทำงานอย่างละเอียด และไม่ได้บอกล่วงหน้าด้วยว่ามันจะแสดงผลวันไหน ถ้าเป็นทางโลก ถ้าเป็นทางกายภาพเนี่ย สมมุติว่าวันเนี้ย เอ่อ ร่างกายทุกคนเนี่ย ร่างกายของมนุษย์ทุกคน ก็จะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์ไม่ดีใช่ไหม เขาเรียกว่าเซลล์ที่อาจจะก่อให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็ง หรือเซลล์ที่เป็นโรคร้ายต่างๆ หรือมีเชื้อโรคในร่างกายทุกคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณร่างกายแข็งแรง มันไม่ส่งผลทำให้สุขภาพคุณแย่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอ่อนแอ ร่างกายคุณอ่อนแอ รับรองว่ามันจะโจมตีคุณแน่นอน แต่กรรมที่แสดงผลในทางพระพุทธศาสนาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าเราทำสิ่งใดย่อมรับสิ่งนั้นเสมอนั่นคือเหตุและผล แต่มันละเอียดไปกว่านั้นก็คือมันจะแสดงผลอย่างซื่อสัตย์และไม่สามารถมีอะไรยับยั้งได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่เราทำ นั่นคือการกระทำที่เราทำ และจะมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ ไม่ได้บอก และบางทีก็ไม่ได้มาครั้งเดียว มันมาหลายๆครั้ง ครั้งแรกอาจจะมาเหมือนคลื่น ครั้งที่สองอาจจะมาเหมือนพายุ จะมาเป็นไซโคลนิเปชันความรุนแรงแล้วแต่ที่เราทำเอาไว้ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรไว้ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งดีหรือไม่ดี คุณได้รับผลนั้นแน่นอน และสิ่งที่จะได้รับผลเรื่องของการกระทำ นั่นคือเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์ต้องบริสุทธิ์ คุณสิ่งที่คุณทำวันนี้ ถ้าคุณทำทุกขณะจิตที่บริสุทธิ์ คุณคิดดี ไม่ได้คิดว่าจะไปเอาประโยชน์จากคนอื่นมาใส่ตัวเอง คุณก็จะได้รับผลดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณคิดจะเอาประโยชน์คนอื่น โดยหาช่องทางหรือช่องว่างต่างๆ ที่จะกอบโกยผลประโยชน์มาสู่ตัวคุณ วันที่กรรมมันแสดงผล คุณอดครวญไม่ได้นะคะ อดครวญไม่ได้ว่าทำไมชีวิตต้องมาเจอแบบนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรากระทำทุกๆวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเสมอว่า เราอะเวลาเราจะทำอะไรให้ดูทุกขณะจิตที่เราอยู่ปัจจุบัน ให้ดูปัจจุบันทุกทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกวินาทีว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิด เราคิดดี เราทำดีหรือเปล่า เราต้องทำทุกๆวันดีนะคะ ถ้าเราทำวันนี้ถูกต้อง ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ท่านพระพุทธทาสกล่าวไว้แบบนี้นะคะ ดิฉันก็เห็นด้วยว่าจริงค่ะ ถ้าเราทำทุกๆวันให้ดี เราไม่ต้องกลัวว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เพราะพรุ่งนี้คืออนาคตของวันนี้ คือผลลัพธ์ของวันนี้ อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่า ดิฉันเชื่อว่าทุกคนอยากได้รับผลดีของการกระทำ ถ้าคุณทำดีคิดดี มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ คุณก็จะได้รับผลดีแน่นอน นี่ความเชื่อของดิฉันนะคะทุกคน